สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2563 ของบุคคลที่เกิดวันอังคารกันนะคะ ในเดือนนี้นะ สถานการณ์ของคุณนะคะ ได้ไพ่ The Fool นะคะ เป็นพลังงานไพ่ใหญ่ถือว่าดีมากเลย คุณนั้นรู้สึกถึงความเป็นอิสระคุณอยากออกเดินทาง อยากออกตามหาสิ่งที่ท้าทาย อยากลองอะไรใหม่ๆนะคะ คุณไม่กลัวไม่กังวล คุณกลับรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เผชิญอะไรใหม่ๆ ความแปลกใหม่สำหรับคุณมันคือความน่าสนุกเหมือนกับกำลังค้นหาตัวเองนะคะ เหมือนกำลังจะต่อจิ๊กซอว์ในชีวิตเลยประมาณนั้นเลยนะ ทางข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น จะต้องเจออะไรบ้าง คุณเตรียมใจไว้แล้วค่ะ คุณไม่ได้กลัวอย่างที่บอกเบื้องต้น คุณพร้อมที่จะเผชิญกับมัน พร้อมที่จะรู้สึกสนุกไปกับมันนะ ในเดือนนี้นะคะ บางคนมีเกณฑ์เดินทางด้วยนะคะ มีเกณฑ์เดินทางนะ สิ่งที่ต้องระวังในเดือนนี้นะคะสำหรับบุคคลที่เกิดวันอังคารนะคะ ในเดือนนี้คือการได้ยินข่าวสาร การเจ็บ การป่วย และก็ข่าวสารที่ไม่น่ารื่นรมนะ จากคนรอบข้างคนใกล้ชิดหรือญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่นะคะ บ้านที่อยู่อาศัยมีเกณฑ์นะ จะต้องซ่อมแซมทำใหม่นะคะ ตกแต่งใหม่ บางคนเป็นเรื่องราวของคำว่าสนใจที่อยากจะปลูกต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับอะไรต่างๆนานาของคุณนั่นแหละค่ะ คุณอยากจะตกแต่งทำให้บ้านนะคะ ที่อยู่อาศัยนั้นน่าอยู่มากขึ้นนะ น่าสนใจนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ การงานถือว่าในเดือนนี้นะ งานที่ทำอยู่ของคุณนะ มั่นคงในระดับหนึ่งเลยนะคะ แต่สำหรับบางคนอาจจะรู้สึกถึงความจำเจ แห้งแล้งนะคะ ไม่ใช่ว่างานไม่ดีนะ แต่งานมันมีความรู้สึกทำให้คุณเป็นแบบนั้นนะคะ คุณแค่อยากลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้าง บางคนการมองหางานเสริม สนใจงานสาธารณกุศล การชี้แนะแนวทาง การให้คำปรึกษา ซึ่งคุณสามารถทำได้นะ หน้าไพ่บอกแบบนั้นนะ และเมื่อได้ลองอ่านไพ่ลึกๆดูแล้วนะ สรุปเลยนะคะว่าดวงของบุคคลที่เกิดวันอังคารในเดือนกันยา บางคนนะมีงานมากกว่า 2-3 งานด้วยซ้ำ จ็อบเสริมจ็อบพิเศษมีโอกาสมา ส่วนใครที่สนใจอยากขายของต่างๆนานาของสวยๆงามๆของกินสามารถทำได้นะคะ ได้เช่นกัน แล้วก็รวมถึงงานหลังฉาก ก็สามารถทำได้เช่นกัน มีเกณฑ์เป็นแบบนั้นนะคะ ส่วนใคร ที่มีกิจการเป็นของตัวเองนะคะ หรือทำงานด้านค้าขายนะ งานที่คุณทำอยู่น่าสนใจนะคะ นะ เป็นงานที่ทำอยู่เนี่ยมันส่งผลให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้เลย รวมถึงคุณมีโอกาสจะได้รับ โอกาสใหม่ๆ หรือมีโครงการใหม่ๆ ที่สามารถดึงดูด กลุ่มเป้าหมาย นะคะ หรือลูกค้าเนี่ยให้เข้ามาจากขาจรเป็นขาประจำได้ น่าสนใจนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินถือว่ามั่นคงในระดับหนึ่งนะ บางคนมีการมองหาช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่ม เงินมีอยู่แล้วใช่ไหมใช่ แต่มีความรู้สึกอยากจะแบ่งไปลงทุน อยากจะทำอะไรให้มันเพิ่มเติมงอกเงยขึ้นมานะคะ สำหรับบางคนมีเกณฑ์อยากจะซื้อของใหม่ มีเกณฑ์ได้ซื้อของใหม่เหมือนเป็นของขวัญเป็นของรางวัลให้กับตัวเอง มีโอกาสนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพที่คุณต้องระวังเรื่องของความเครียด การสะสมนะคะ บางคนมีเกณฑ์จะเจ็บปวดจากการงาน สุขภาพใครที่มีปัญหา จากเดือนที่ผ่านมาหรือจากสัปดาห์ก่อนๆที่ผ่านมาหรือเดือนที่แล้ว สถานการณ์ในเรื่องของสุขภาพของคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ตามลำดับเป็นไปอย่างช้าๆนะ เป็นไปอย่างช้าๆห้ามชะล่าใจนะคะ ยังคงต้อง ปฏิบัติกันต่อไป ต้องดูแลตัวเองต่อไปนะ บางคนมีภาวะเหมือนอารมณ์แปรปรวน เหมือนสองอารมณ์ในร่างเดียว อันนี้ต้องควบคุม ตัวเองให้ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก ความรักคนโสดนะ มีคนเข้ามาทำให้กระชุ่มกระชวยหัวใจ 3ถ้วยนะคะ แต่คุณต้องดูให้ดีนะ ว่าคนที่เข้ามาคุยกับเราเนี่ย ระวังเป็นภาวะแบบรักเราแบบ 2-3 คนหรือเปล่า ต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันนะคะ ส่วนในมุมของคนที่มีคู่หรือมีแฟน ความรักไปในทางที่ดีนะคะ บางคู่บางคนมีการวางแผนเรื่องของอนาคต การมีบุตรการแต่งงานอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เอาละค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2563 ของบุคคลที่เกิดวันอังคารไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะ และพบกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้าแล้วก็สัปดาห์ต่อๆไปนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ